<ừ. S 1> เราห้องแต่งงางกันแล้วนะเจ้าของยังฟังเห็นอยังงคาเดิอเป็นอย่างว่าเขาน่ยมมอมนะนะเป็นอยาอ่างดูีวามหอมขอเวลาสนะักน้อยเน่ตื่นเต้นมากบู๊ดีสู่สองนเช่นอย่างกันนะสู่สองคนนะอย่าทิ้งทุกการนทน้าีิเพราะว่ามงไก่พอมึงมีความสูงแล้ว <c oughs> แบบนั่นดอกนี่ต่อตึกตูนนี่เศเป็นบ่ลนี่เป็นบ่ต้องว้าบ่ต้องว้าแ่เมเเป็นนี่มาหนิกูสอนให้อไพี่มาอยู่พี่มึงสี่มาสี่แอี่อยากขึหลับขบไปไอยากว่าปากเศษเมื่อูแ่บบ้เป็นของแบบนี้แล้วบอกกันเลยต เรี่องนี้ยอดว่าวิ่งโอริงนิ่มแดงเมี่ยมึงบอกให้แบบนี้แสดงว่าเราบอกเคยต้องเคล็ดตังไดอ่ะนี่บอกต้นมึงจำอาจารย์อะไรเด้อถามเนี่ยมบม่เคยแบบนี้มึงต้องน้ำลองน้ำลองอืมจังไดนี่พิชาดัชนีไช่ไล่ผูได้มาจากอาจารย์อยู่เมืองจีนออ ต้องเข็นตรงไหนอะเอาบ้านโ้อนนี่มันต้องเริ่มจากของหน่อยๆก้อนสีเป็กห่อท้องนี่ไงจังไงจังไงเหรอเมนแต่ที่สำคัญนะมันต้องตันเล็บออกให้เกี่ยงเลยแล้วก็แหวนมั้อ่ะขี้เพิ่งใส่อ่ะมันเลยหดออกนั้นเข่าใจบ่ ใสว่าอ้ยังซิบใหยังคอยวาต้งญาตไอ้มีมิชามิชาอย่างของอ้อ่ะมิ่าจัดชนี้ใช่ไรมันเหตุจังใดอ่ะนอนลงเดี๋ยวอ้เหตุรีบ ก็เมื่อไหร่ดิมื่นไห่ยังผิดบ่อ๊ะว่าอะไรนี่ยังผิดไหมล่ะว่าผิดยังไงกับบได้ยินแต่แว๊ดมันห้อมยังควายถือเสื้อด้แมนเหตุขคือจางตุ่มเจ้าบอกกันล่ะเนี่ยวิชาตัศนีย์ใช้ไล่อะวิชาตัชนีย์ใช้ไล่แสดงว่ามึงเอาไปใส่ที่กะบวนท่าแน่นอนเลยนี่ผิดแต่จังไหนเนี่ยผิดแต่จังไหนกันจัง มึงลืมตัดเหล็บออนี่นี่นีตัดแล้วเรืองว่ามึงยืมปลดแรงก่อนถอดแล้วนี่ยัง่ได้ใส่ขึ้นเลยนี่เห็นป่ะนี่แล้วเมื่อกี้ตั้งแต่แต่ยันคือห้องจัดสัตว์แม่เออต้องใส่สินีเรื่อถอดนาฬิกาเรื่อถอดนาฬิกา